สวัสดีครับ วันนี้พามาดูงานแก้นะคันนี้เป็น EP 2 แล้วเนาะ คันนี้ก่อนหน้านี้ลูกคันนี้ใส่อะไรมาบ้างก็ตามไปดูที่ EP 1 นะครับคันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ
เขาบอกว่าคุณช้างอาภัพรัก เลยใช้เงินตราเลยได้ร่างกายวันทองมา เพราะติดสินบนมีดอกบานดา แล้วว่าคุณแผนชายหน้าตา แรงมนต์คาถาให้หลงไหล เมียหนึ่งเมียสองปกครองใจ ให้หลงไหลที่รูปงาม ตัวดำดังงอฟ้าจิตใจงาม ยังซ่อนร่างกายที่เป็นทอง เขามีเอกลักษณ์ที่น่าได้ครอบครองใจมเหสี แต่ตัวกู ไม่มีอะไร มีแต่ความจริงใจ มีแค่เพียงหัวใจ ที่ซื่อตรง กูเพียงกวีเขียนบทกลอน
เก็บเงินร้อยซื้อสร้อยเส้นเดียวที่รอ เลี่ยมทองหลวงปู่ขึ้นคอ เพื่อขอพึ่งบารมี หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรุ่นดวงเศรษฐี ผู้สาวบ้านนอกคนนี้ บูชามาคำคุ้นใจ ตามรอยเท้า ทุกก้าวที่ปู่ภาคเพียร ธุดงค์เข้าป่ารำเรียนแรมร้างเส้นทางยาวไกล อภิญญาขั้นสูงจากสมเด็จลุนยอดทรงฝั่งซ้าย สำเร็จเวทมนต์ดังใจ คนใดอาศั ใบบุญ
ก็คันนี้นะครับเสียงกลางที่ใช้เนี่ยจะเป็นตู้เทิร์นหลังคาใบเดียวนะครับตู้เทิร์นหลังคาใบเดียวนะนอกนั้นก็จะเป็นเสียงกลางที่อยู่ในตำแหน่งเดิมของรถนะครับคือรถคันนี้เขาไม่มีลำโพงประตูหน้ามาตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็เพราะว่าลำโพงเนี่ย ไปอยู่ที่แผงหลังทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเดิมทีรถคันนี้มันเป็น ชุด12นิ้วลงพื้นนะครับไอชุดแม่เหล็ก220เนี่ยลงพื้นแล้วก็ส่วนในรถนะจะเป็น180นะคือง่ายๆรถคันนี้จะมีลำโพง12นิ้ว2คู่ลงพื้น1คู่หลังกระบะแล้วก็ในรถ1คู่นะครับ ส่วน ชุดเสียงกลางเขาก็เลยอยู่ที่ตู้ด้านหลังนะครับ ไปประตูเนี่ยก็เลยไม่มีลำโพงนะครับก็จะมีแค่แผงหลังส่วนอีกชุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่ตู้หลังกระบะทีนี้พอรื้อออกหมดแล้วมันก็เลยไม่มีเสียงกลางนะครับผมก็เลยแนะนำให้ ทำตู้เทิร์นบนหลังคา1ใบที่เหลือก็เดี๋ยวค่อย หางบมาทำวางตำแหน่งให้มันถูกต้องคือมีลำโพงหน้ารถ หรือจะไปทำแผงประตูอะไรก็ได้นะครับส่วนแผงหลังมันไม่ค่อยจำเป็นนะ ส่วนชุดซับ180เนี่ยเราไม่ใช้นะครับ ซับที่ไปอยู่หลังกระบะที่เป็น12นิ้ว220เนี่ยเอามาไว้ในรถแทนแล้วก็ทำตู้ใหม่วางระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องเบสนะครับอันนี้เราแก้เฉพาะเสียงเบสนะครับก็เริ่มต้นด้วยการ ทำชุดฟิวส์ใหม่นะครับชุดฟิวส์พร้อมใส่กาวเดินสายแบตเตอรี่ใหม่นะครับแล้วก็มีแท่นรองฟิวส์ให้นะฮะครบเลยในตำแหน่งด้านหน้านะครับ ส่วนระบบไฟนะครับคันนี้ยังเป็นระบบเดิมๆของรถนะครับคือไดชาร์จเดิม แบตเตอรี่ที่มาติดมากับรถ1ลูกนะครับไม่มีอุปกรณ์เสริมใดๆทั้งสิ้น ถามว่าพอไหมก็สำหรับรถคันนี้นะเพียงพอเพราะว่าเราแก้เนี่ยเราก็คำนึงถึงว่า แอมป์เขาใช้ประเภทอะไรดอกเขาใช้ประเภทอะไรนะครับแล้วก็ทำตู้ให้มันเหมาะกับการบริโภคของ ไฟนะก็กำลังขับที่ออกไปด้วยนะครับเพราะคันนี้มันเป็นซับ12 นิ้ว220ก็จริงนะครับแต่มันเป็นแม่เหล็ก20 มิลแหวนบางนะครับไว้3นิ้วก็ไม่ได้ถือว่าสเปคโหดอะไรมากมายมันก็เลย ผมว่ากินไฟนะครับเท่าๆกับพวก12 นิ้ว180นี่แหละครับ156นี่แหละครับมันไม่ได้กินโหดอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้เป็น ลำโพง A นะครับมันเป็นลำโพงค่อนข้างไปทาง C เลยนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะมีติดตั้งแผ่นแดมนะฮะแผ่นแดมหลังคาแผงหลังพื้นนะครับแล้วก็แคปนะฮะ ที่เกี่ยวกับเบสทำหมดนะครับเก็บงานให้ครบเลยนะครับ เอาจริงๆนะครับถ้าเป็น12นิ้วลงพื้นนะผมว่า บางร้านเขาก็ทำแรงนะฮะถ้างบเยอะนะแต่ถ้างบไม่เยอะเนี่ยผมว่าเอามาทำในรถดีกว่านะครับเพราะว่าตู้เนี่ยมันก็บังคับทิศทางให้ออกหน้าออกหลังได้ออกข้างได้ถ้าเราเข้าใจนะครับ ส่วนว่าลงพื้นเนี่ยถ้าทำแรงยังไงก็จะความไกลเนี่ยก็จะสู้ ยิงในไม่ได้นะฮะยิงในไม่ได้หรือตู้ในรถไม่ได้นะครับ แต่ถ้างบเยอะลงพื้นเขางบเยอะกว่า12นิ้วเนี่ยลงพื้นเขาก็แรงกว่านะครับมันก็ไม่ใช่ว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับที่ว่าจะแรงไม่แรงนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ คือเปลี่ยนปลีเนี่ยคือหัวใจสำคัญของระบบเบสรถคันนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนหมดเพราะคันนี้เดิมมันจะเป็นของพวก7แบรนด์ภูเก็ตออนไลน์อะไรประมาณนี้นะเราก็เปลี่ยนใน5แบรนด์ในส่วนที่เราใช้ประจำนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอนโซลปีสำเร็จตรงรุ่นเลยนะครับก็จะมีเจาะที่วัดโวลต์อะไรให้นะฮะ ส่วนเครื่องเล่นก็ใช้เป็นจอ Android ของเดิมซึ่งผมบอกก่อนหน้านี้ผมบอกไว้ว่ามันไม่เหมาะที่จะ ใช้ในเรื่องของเสียงเพราะมันเป็นแรม2/16นะครับแต่ก็ ด้วยงบนะครับเราก็ปรับจูนเท่าที่มันใช้ได้ก่อนแต่ถามว่าแรงไหมตอนนี้ก็ถือว่าแรงแน่นเลยนะครับสะเทือน ถึงจะเป็นลำโพงสเปคต่ำนะครับแต่รับประกันว่าแรง หน้ามือเป็นหลังมือเรียกว่า 100% เลยดีกว่านะครับในเรื่องเบสนะครับผมการันตีได้นะครับ ส่วนขนาดตู้ความยื่นความสูงก็ตามที่ดูเลยครับความยื่นก็ประมาณกล่องนะครับความ ยื่นก็ประมาณกล่องอันนี้นะครับส่วนความสูงก็14นิ้วนะครับ อยากได้แรงสุดๆก็ต้องยอมนั่งสูงตู้ใหญ่ประมาณนี้นะครับถึงจะจบงานนะฮะโอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube Facebook TikTok ไว้ด้วยนะครับ สนใจเป็นงานแก้งานติดตั้งใหม่ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ติดตั้งมาแล้วไม่ว่าจะเป็นชุดถูกชุดแพงชุดประหยัดชุดโปรโมชั่นอะไรก็แล้วแต่นะถ้าคิดว่า มันน่าจะดีกว่าเดิมได้ถ้างบคุณพี่ยังเหลือก็ลองทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ครับที่นี่เรารับทุกกรณีครับนะโอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ